สวัสดีครับมาดูเครื่องล้างแอร์นะครับแบบสองกล้องนะครับตัวนี้เป็นระบบ ไฟแล้วก็ตัวลมนะครับจะใช้ ลมนะครับเป็น นี่ครับหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ มีกล้องนะครับกล้องส่องนะครับเดี๋ยวเรามาดู เบื้องเบื้องต้นก่อนกันนะครับ ช่องเติมน้ำยานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับจะเป็นคลีนนิ่งนะครับ น้ำยาความทำความสะอาดนะครับก็เติมลงช่องนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับเติมลงช่องนี้นะครับตัวนี้จะเป็นอบโอโซนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นวาล์วนะครับเป็นวาล์ววาล์วปรับของคลีนนิ่งนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นของ ไอตัวฆ่าฆ่าเชื้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ การอบโอโซนนะครับ ครับเราเปิดเปิดลมมาครับลมก็จะขึ้นอยู่แล้วเราอาจจะเอาความแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดู การยิงนะครับการยิงว่าของเรามันจะแรงประมาณไหนนะครับนี่ผมตั้งไว้อยู่ประมาณเจ็ดบาร์นะครับ เจ็ดบาร์ ครับลมก็จะออกมาก่อนนะครับก็ต้องขั้นซื้อไปใหม่ครับก็ต้องไล่ไล่ก่อนนะครับเผื่อ น้ำครับน้ำมันจะออกมานะครับ นี่ครับ มามามาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆน้ำเราจะแรงประมาณนี้นะครับ น้ำเรา ของเรานะครับเพื่อ ถนอมแผง คอยเย็นนะครับนี่ครับ ครับนี่ก็หัวก็จะเป็น สีนะครับสีรู เรามีไฟหรือว่าจะปิดปิดไฟก็ได้ครับปิดไฟ เปิดไฟนะครับ ปิดไฟ นะครับหัว เราแถมมาสองแบบนะครับแบบ สี่รูกับแบบรูเดียวนะครับ ความแรงของเราจะประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ เครื่องเราทำได้ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากได้แรงกว่านี้เครื่องตัวนี้นะครับ ไม่สามารถทำให้แรงกว่านี้ได้นะครับก็ นี่คือจุดของการยิงนะครับ นะครับถ้าเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับปั๊มแรงดันนะครับก็จะสู้ปั๊มแรงดันไม่ได้นะครับเป็นรุ่นเก่าๆนะครับมันจะเป็นปั๊มแรงดันนะครับปั๊มแรงดันนั้นน่าจะประมาณสักร้อยบาร์นะครับส่วนของเราครับมันจะได้อยู่ประมาณแปดบาร์ครับมันก็จะต่างกันแล้วครับความแรงของปืนก็จะต่างกันแล้วนะครับ ก็เรามาดูข้างในภายในเครื่องกันนะครับมาดูข้าง มาชมด้วยกันครับผม นะครับถังครับก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ถังพักเรานะครับ ไม่มี ระดับให้ดูนะครับ ไม่มีระดับน้ำให้ดูนะครับว่าน้ำอยู่จุดไหนนะครับ ของเราจะไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับแรงดันลมนะครับ ใช้ใช้ลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ดึงขึ้น หมุนขวาเพิ่มนะครับ เพิ่มแรงดันลม หมุนซ้ายก็คือลดแรงดันลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในตัวแปลงไฟนะครับ จากสองร้อยยี่สิบนะครับ เป็นสิบสี่โวลต์เป็นยี่เป็นสิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ หม้อต้มตัวนี้นะครับ ของอบโอโซนนะครับ การเติมน้ำนะครับ ก็จะมีระดับให้อยู่นะครับ ก็ครึ่งหนึ่งนะครับ อย่าเติมเกินนะครับ ถ้าเกินข้อเสียตัวนี้นะครับ ข้อเสียคือน้ำจะล้นนะครับ มันเดือดและมันจะล้นออกตรง ตรงขอบขอบนี้นะครับ นะครับ ก็ ชมกันครับ ก็ใครถูกใจ ก็จัดนะครับ ใครไม่ ก็จะประมาณนี้ครับ ข้อดีข้อเสียนะครับกรณีก็จะโยกนะครับ เพราะว่าเขายิงรีเวทมานะครับ รีวิวแบบ แจ่มๆให้ดูเลย นะครับ นะครับ ปุ่ม อันนี้ก็จะเป็น ทำความสะอาด ล้างทำความสะอาด อันนี้ฆ่าเชื้อนะครับ อบโอโซน อบตัวอบโอโซนนะครับ แนะนำนะครับ ไม่ต้องเปิดเยอะครับ เปิดนิดเดียว เปิดนิดเดียวนะครับ ถ้าเราเปิด สุดวาล์วนะครับ สุดวาล์วอย่างอย่างเนี้ย น้ำครับ ลมจะพาน้ำ ขึ้นมาตามนี้นะครับ ตามท่อดำนี่นะครับ ก็จะออกนะครับ เราเปิดลมหลีเล็กๆน้อยๆครับ แรงดันไม่ต้องเยอะนะครับ เพื่อจะเอาควัน ของน้ำยานะครับ เข้าไปอบภายในรถนะครับ นะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ ถ้าเรา ไม่อยากดูจอนี้นะครับ ปิดได้เลยครับ ปิดได้เลย แต่จอนี้ก็ยังติดนะครับ สามารถเลือกได้ครับ อยากให้ อยากดูตัวตัวนี้ก็เปิดนะครับ เปิดก็จะขึ้นนะครับ เอาครับ เดี๋ยวสายครับสาย เอาสาย สายปืนแล้วนะครับ เนี่ย สายตัวเนี้ย วัดให้เรียวๆเลยครับ ยาวเท่าไหร่ครับ ประมาณนะครับ
นี่ก็ประมาณอยู่ที่ เมตรแปดสิบครับผม
ไหน
เอ้ย
แปดสิบเซนครับอ่ะแปดสิบเซนนะครับ
แปดสิบเซนครับผม
หัวเนี่ยฮะ อันยาวนะครับแปดสิบเซน สายเราก็จะแถมมาจากปืนนะครับ ประมาณสองเมตร นะครับ รีวิวเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็จัดนะครับ ถ้า ไม่ถูกใจครับ ไม่เหมือนรุ่นเก่าๆก็ ปล่อยผ่านครับผม โอเคครับ